เมื่อ part ที่แล้วเราได้สร้างคุณแม่เลดี้เดมิสตริกูและครั้งนี้เราจะมาสร้าง Donna Beneviento Let's roll ครั้งนี้เราก็อยู่กับการสร้างสคริปต์จากเกม Resident Evil ฉบับ Roblox เหมือนเดิมครับเราได้รับ request มาจากเว็บไซต์ TikTok จากช่องของ LeePungg ลุงพีของเรานั่นเอง จากบลาบลาสร้าง Donna Beneviento หน่อยครับ เอ่อ รูปภาพปกนี่เพนนี่ไวท์ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะจำลองสร้างสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดถ้าเกิดว่าให้สร้างบ้านตามเหมือนในเกมนั้นคงจะใช้เวลาปีเศษกว่าจะเสร็จถ้าอย่างนั้นเราจะเริ่มต้นโดยการกดไปที่ part แล้วก็ทำการยืดขยายมัน คนส่วนใหญ่จะกลัวที่แคบแล้วก็ที่มืด ถ้าอย่างนั้นผมจะทำตรงนี้ให้เป็นที่แคบแล้วก็มืดด้วยปึ๊บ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 ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปที่ lighting กันก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ปรับเอ้ยหัวลุงพีบังแบบมันจะเฮ้ยอ๋อไม่บัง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 นี่นี่นี่สิบสี่จุดห้าคือบ่ายสองโมงใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนประมาณนี่นี่นี่สิบเก้าจุดหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งโอ้อีกแค่ทุ่มหนึ่งนี่ในเวอร์ชัน Roblox นะเนี่ยจากนั้นก็ถึงเวลาที่เราจะต้องตกแต่งให้น่ากลัวมากกว่าเดิมแต่อย่างนั้นแล้วก็เรามาเป็น Bob the Builder กัน
Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 oh. Serves as a reminder to count your blessings, 'cause it's telling fair, telling fair. They'll put you down and leave you dead, don't make them scared. Yeah, it's the ugly truth. How they coming for you.
อืมแค่นี้ผมว่าน่าจะจำลองบรรยากาศบ้านของบดาบดาบดโตได้อยู่ <laughs> ไม่ได้จำชื่อเลยเหรอตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเวลาเป็นตอนกลางคืนเฮ้ยไหนผมขอลองเข้าไปทดสอบก่อนสิพอจะจำลองได้อยู่นะเนี่ยเอาล่ะจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหน่ากลัวอ้าว <laughs> ข้อควรระวังในการสร้างอย่าลืม anchor ไว้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นสภาพแบบนี้ <laughs> โอเคยกเลิกกันยกเลิกอ่าอย่าลืมนะครับเวลาเราสร้างฐานหรือว่าสร้างอะไรแบบนี้อย่าลืมกด Anchor ตัวนี้เพื่อทอดสมอทิ้งเสมอเพื่อทำให้ part ของเรายึดติดอยู่กับที่เอาล่ะกดเข้าไปในเกมใหม่เลยเรียบร้อยเอาล่ะ ใช่เลย เก็บน้ำแกงช่วยชีวิต อ่าเอาล่ะ เดินมาไม่มีอะไร ไม่น่ามีผีหรอก ไม่มีครับเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่สคริปต์ยังไง โอเคถึงเวลาที่เราจะใส่สคริปต์แล้วก่อนที่เราจะไปทำสคริปต์ผีโผล่เดี๋ยวผมขอทำสคริปต์ทำให้ไฟแบบปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหน่อยแล้วกันนะครับคลิกไปที่หลอดไฟตรงนี้แล้วก็เพิ่มสคริปต์ไปเลยเสร็จแล้วเราก็ตามหาหลอดไฟ Light เท่ากับ script parent wait for child ตามหา light เราจะใช้ condition ของ while true do ในขณะที่จริง จงทำ light enable ผมจะทำให้ไฟมันเปิดเปิดดับดับติดติดนั่นเองนะครับไหนลองเข้าไปทดสอบก่อนซิว่าที่เราเขียนไปใช้ได้ไหม แน่นอนว่าข้อควรระวังในการเขียนสคริปต์ while true do อย่าลืมใส่ wait ไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเกมจะค้าง
ค้างกี่คืนละพ่อหนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ยคุณแม่น่ากลัวเว้ยเอาละเราไปดูซิว่าสคริปต์เราใช้ได้ไหมโอ้โหดีไง โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะทำให้ผีโผล่กันเดี๋ยวผมขอปรับเป็นตอนเช้าแป๊บกลัวกลัวเหมือนเดิมการที่เราจะสร้างผีนั้นเราต้องใช้ Humanoid ของ Roblox เหมือนเดิมครับกดไปที่ Build Rig เสร็จแล้วเลือก อาร์ หก Block Rig นั่นเองเพื่อให้เหมือนผีที่สุดเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีเจ้าตัวนี้โอ้โอ้ผีน้อยน่ารักอย่างกับแคสเปอร์ยิ้มแบบนี้ เฮ้ยอันนี้แล้วกันปรับความโปร่งใสของตัวละครอ่าสักประมาณนี้อ่าประมาณนี้พอแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นผีตุ๊กตานั้นต้องใช้เวลาเหมือนกับเราสร้างคุณแม่แต่วันนี้เราเอาแค่ผีโผล่ก่อนเอาละเราไปวางตำแหน่งของผีที่ต้องการที่จะให้โผล่นั่นก็คือตำแหน่งนี้เพื่อทำการ trigger ให้ผีโผล่นั้นเราต้องใช้สคริปต์เป็นการตรวจจับว่าเราเดินไปบริเวณนี้แล้วผีจะโผล่แบบนี้ฮึบฮับฮึบฮับฮึบแบบนี้ที่เราต้องการก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะสร้าง part ตรวจจับว่าเราเดินไปถึงบริเวณนี้ที่ต้องการจะให้ผีโผล่เราสร้าง part ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ล่องหน part นี้ซะเดี๋ยวครับเสร็จแล้วอ้าวอ้าวตั้งอ้าวลืมตั้งชื่อ part อ้าวเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวอยู่นี่เสร็จแล้วเราก็ใส่สคริปต์ลงไปใน part นี้เลย ก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างตัวแปรของผีแล้วก็ตัว part ที่เราสร้างขึ้นมาด้วยปั๊บปั๊บปั๊บ part script parent แล้วก็ตามหาผีเราใส่คำสั่งไปเลย part touch เชื่อมต่อกับ hit ว่าโดนอะไร ขอบอกกันว่าสคริปต์นี้สามารถใช้กับการปล่อยพลังหรือว่าทำ damage ได้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลย โอเค ต่อไปเราจะตามหา humanoid ของผู้เล่นปึ๊บปั๊บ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 ปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปึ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 ๊บปั๊บปึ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 ๊บ
Pretty Caroline, oh, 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 Stone cold stunner. She was a winner, started working at the dime. Oh, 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 oh. Serves as a reminder to count your blessings, 'cause it's tally fair, tally fair. They'll put you down and leave you dead, don't make them scared. Yeah, that's the ugly truth.
นี่คือการจำลองเข้าไปยังบ้านผีสิง ดูซิว่าผีจะโผล่หรือไม่ จะวาย โอเค ถือว่าใช้ได้ โอเคถือว่าสคริปต์ที่เราเขียนนั้นใช้งานได้เรียบร้อยครับถ้าทำต่อยได้นะตบผีโชว์ถือว่าภารกิจในวันนี้การจำลองสร้างบ้านผีสิงหรือว่าที่แคบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีใครอยากให้ลุงพีทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันบอกได้นะครับ request กันบอกได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามมาด้วยครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปสำหรับนี้อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมนะครับบ๊ายบายครับ หยอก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 ว้าอันนั้นอ่ะของของของจริงของจริง